สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะมื้อนี้ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวของคุณคนสารคามนะคะ พี่น้องเริ่มจะติดปากแล้วเอ้าแม่นหยังมาแต่เช้าอันนี้ <laughs> โอ้ยคนหน่อยตัวนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นอนเพิ่งตื่น ละนอนกลางวันเพิ่งตื่นออกมาข้างนอกชิ โอ้ยนอนเว้นหัวก็ตื่นพี่น้องมื้อนี้เพิ่นคือนอนแต่เว้นแต่ผู้นี่ ว้ายนอนแต่เช้าเถอะ คนเก่ง
ไม่รู้
ปะกี้เหรอไป ขึ้น ถอดกางเกงก่อน ค่ะพี่น้องค่ะกะ น้องพุทโธมากกวนค่ะเพิ่นเข้าห้องน้ำเนาะค่ะก็เลยปล่อย ให้แกไปห้องน้ำทำธุรกิจส่วนตัวหลังจากตื่นขึ้นค่ะพี่น้องบ่ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่คือกันหมดเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพามาพบปะกับตัวเลขแนวทางของ หวยลาวของคนสารคามเนาะค่ะพี่น้อง งวดว่างหันบ่แตกเนาะไม่เข้าเลยนะคะพี่น้องหลุดเป็นหลุดนะคะพี่น้อง เข้าก็บอกว่าเข้าหลุดก็บอกว่าหลุดนะคะแต่ว่า มันไปเข้า วิ่งหรือเปล่านะคะ เราสอดเขียวเบิ่งก่อนนะคะเพราะว่าสอดเขียวกับท่านได้เบิ่ง ชัดเจนนะคะอ๋อ หวยลาวคนสารคามเข้าวิ่งอยู่นะคะ เข้าวิ่ง2ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่หลุด บ่หลุดแล้วก็จับคู่บ่ถือซื่อๆเนาะ ก็ยังดีที่ยังเข้าวิ่งนะคะงวดนี้ก็ให้มาอยู่นะคะให้มาแบบเน้นๆด้วยนะคะขีดเส้นตายให้เลยนะคะ อยู่บ่อยู่อยู่ข้าวนี่ละมึงว่าซั่น เสี่ยวมึงออกงวดนี้ละเรียกว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเหลียใจหลายงวดว่างหันเนาะ จับคู่ให้ผิดเนาะพี่น้อง ไม่มีใครที่ไม่อยากให้หวยถูกนะคะคาดหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้อง หวังอยากให้พี่น้อง FC ถึกเลขนำเนาะค่ะ ออกจากลาวแล้วก็จะไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยไทยค่ะพี่น้องรัฐบาลไทยอีก3เซียนพุละ นะคะ3เซียน4เซียนพุละพี่น้องยังบ่ทันได้ลงช่องให้เพิ่นอยู่กับมีนะคะ ค่ะสำหรับเซียนมาใหม่ๆก็เปิดโตแจ้งโตเป็นเที่ยแรกก็มีค่ะพี่น้อง ก็ตัวเลขก็สวยงามบ่หลายเม็ดเดียว มาช่องซ้อเขียวนี่เซียนเลขบ่หลายค่ะพี่น้อง จะเซียนเล็กเซียนใหญ่ไม่สำคัญขอแค่มาน้อยๆพอนะคะเอาพอดีพองามตัวเลขไม่ต้องเยอะหรอกเซียนใช่ไหมคันขึ้นซื้อว่าเซียนเลขบ่ต้องหลายดอกพี่น้อง เป็นไปได้ฟันมาหางเดียวหลดนะแม่นบ่ สะใจดีเนาะพี่น้อง ให้มาหลายโพดมันก็เล่นยากนี่แม่นบ่ขนาด พระแต่ละวัดเพิ่นก็ให้เลขมา2คู่3คู่นี่ก็ยังว่าหลายแล้วเด้พี่น้อง โอ้ เซียนก็อย่าสิให้หลายตัวเลยแม่ละเนาะพี่น้อง คันเซียนนี่เต็มสองหน้ากระดาษนี่บ่แม่นเซียนแล้วนะคะพี่น้อง ว้ายเห็นแม่นหยังเดาแล้วหั่นเนาะ บ่ไหวเด้คันเป็นทรงนั้นเนาะพี่น้องซื้อบ่หวาดบ่ไหวอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดทุนยาวเพิ่นก็ตาม ไปเรื่อยๆเนาะสำหรับผู้ทุนน้อยนี่โอ้ยเลขตัวเดียวนี่ก็ซื้อยากอยู่ลางคนแม่นบ่ เหลือตนเขาเจ้าอยู่เด้ผู้บ่มีก็ได้ เฮ้ย ไหว เสร็จแล้วเหรอครับ ยิ้มหวานปุยๆอยู่ เพิ่นแล้วแล้วมาหาคุณแม่แล้ว เสร็จแล้วก็มานั่งกับคุณแม่ มาทางนี้ได้ไหมโอ้ยมาทางนี้ก็ได้มา มาเลยเดินมาเลย เข้าห้องน้ำมาแล้วใส่กางเกงก่อนนะครับ เพิ่นฮู้กับพี่น้อง อันเริ่มเข้าไว้รู้จักความแหน่จักหน่อยนะคะ น้องพุทโธก็ได้ แต่พัดไปเจาะเลือดตรวจมานี่ กินยาโรงพยาบาลมาก็รู้สึกว่ารู้จักความขึ้นอยู่เด้พี่น้อง มัน เด็กน้อยเฮามันบางทีมันก็ต้องเฮาบ่รู้ว่าเขาบ่สบายดอกแต่ว่ามันเป็นที่ภายในของเขานะคะเฮาต้องคอยสังเกตแล้วก็ซ่อมไปนำค่ะว่าลูกเฮาเป็นพฤติกรรมยังไงมีอะไรที่เปลี่ยนไปนะคะพี่น้อง เอาออกดิ เอาวางไว้สิจะเอาไปทำอะไร
เอาไปชี้
เขาเอาไปทำอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหม เนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้เขาเรียกว่าเกียงแซะ เกียงโป้สีได้หมดเลยโป้สีโป้กาวทาฝ้านะคะนี่อุปกรณ์ก่อสร้างค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งกับอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ คน
ตรง
บ่รู้กับบ่รู้ที่ว่าเอาไปใส่อีหยั่ง
แม ตรงนี้เป็นไม้
ตรงนี้มันเป็นเหล็กครับมันเป็นสนิมนี่เห็นไหมเป็นสนิมแล้วนะคะพี่น้องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือกับบ่แม่นว่าเฮาจะรู้ไปคือกันเบิดสุขูสุคนเนาะ
ไม่ใช่
การเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นอุปกรณ์แต่ละอย่างก็ใช้แตกต่างกันออกไปนะคะบางคนก็บ่รู้เด้โดยเฉพาะคุณหญิงคุณนายเพิ่นบ่มารู้ดอกเรื่องหมู่นี้นะพี่น้องนะคะ ถ้าไม่ใช่เราน่ะ ไม่ใช่ช่างจริงๆไม่ใช่คนบ้านนอกคอกนาไม่ได้ศึกษาจริงไม่รู้ค่ะพี่น้อง คือแต่เนาะหัวขอเอ้ย หัวขอเอ้ยเนาะคือเฟียเลยเนาะโอ้ยอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ คุณแม่ทำงานนะครับ นะครับ
ทำไมหนูมีเขี้ยวแหลมด้วยอ่ะทำไมหนูเหมือนแมวพายจัง
แมมไพร์ที่ไหน
ทำไมหนูเหมือนแมวพาย
เหมือนแมมไพร์เหรอ
ใช่หนูมีเขี้ยวแหลมทางเขี้ยวไม่แหลมอ่ะหนูเหมือนแมวพายนี่แหละ
เหรอ พี่น้อง FC ว่าพุทโธทำไมพูดเก่งจัง พุทโธทำไมพูดเก่งจังน้องพุทโธ
จริงๆแล้วหนูไม่ได้พูดเก่งจริงๆแล้วหนูโกงเพื่อนเขาเอง โกงเพื่อน
โกงอะไร ค่ะพี่น้องสิ่งไหนที่เรารู้เราก็บอกกันสิ่งไหนที่เราไม่รู้เราก็ยอมรับว่าเราไม่รู้ไม่ต้องอายนะคะพี่น้องเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอาย นะคะ แต่ที่เรื่องน่าอายที่สุดก็คือรู้สิ่งที่น่าอายก็คือรู้ก็ทำไม่รู้ก็ทำนะคะพี่น้องขั้นรู้แล้วก็ทำนี่ทำดีมันก็ดีแต่ถ้าทำชั่วรู้แล้วทำชั่วนี่ ไม่ดีนะคะพี่น้อง นะคะแต่ถ้าเรา ไม่รู้ เราทำไม่ผิดนะคะเราไม่รู้เราทำผิดเราไม่ผิดนะคะแต่ถ้าเรารู้แล้วเรายิ่งไปทำผิดมันยิ่งผิดนะคะพี่น้องพอสิเข้าใจอยู่เนาะความหมายค่ะพี่น้องค่ะค่ะแต่คนที่ ไม่รู้เลยนี่ ถ้าไม่รู้ไม่อยากผิดพลาดเราก็ไม่ต้องทำเรา ก็แค่ถามคนที่เขารู้นะคะ แล้วเราค่อยทำเพราะฉะนั้นการที่เราไม่รู้เราทำอะไรลงไปนี่มันจะผิดพลาดมากเลยนะคะพี่น้อง เราต้องเตรียมตัวเราด้วยนะคะอย่าอายในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วก็ไปถามคนอื่นเราไม่ต้องอายนะคะพี่น้องยอมรับตัวเองย่อมเป็นผลดีกับตัวเรามากที่สุดค่ะพี่น้องคะเอาไปติดตามตัวเลขแนวทางของ หวยลาวของคนสารคามงวดวันที่1 เมษายน 67กันได้เลยจ้า กลับมาสรุปตัวเลขแนวทางของ คนสารคามนะคะในหวยลาวงวดวันที่1 เมษายน 67นะคะพี่น้อง วิ่ง5และ6บนล่างเด่น6เม็ดเดียวค่ะพี่น้อง บนล่างเด่น6เม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะจับคู่94 95 96 97นะคะ ตัวเด่นเลยนะคะ94 95 96 97ค่ะสำหรับตัวรองมี84 85 86 87นะคะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยนะคะเบอร์โทรด้านล่างค่ะของคุณลุงส่งนะคะพี่น้องแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะงวดนี้เด่น6มาให้เม็ดเดียวนะคะ ตัว5นี่คือตัวรองค่ะพี่น้องตัว5คือตัวรองตัวกันนะคะแคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะหวยลาวคนสารคามงวดวันที่1 เมษายน 67วิ่ง5และ6บนล่างค่ะพี่น้องจับคู่94 95 96 97ตัวเด่นเลยนะคะ94 95 96 97ตัวรอง84 85 86 87ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างแล้วนะคะ พี่น้อง ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีมีชัย ถืกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้าทั่วตาค่ะ พี่น้องคะ อำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ